สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Sista สถานีหัวใจนะคะ และวันนี้ก็กลับมาพบกับซิสอีกครั้งกับการอ่านไพ่ทำนายความรักให้กับพวกคุณนะคะ หัวข้อของเราในวันนี้ก็คือคนที่เงียบไปนะคะ คุณอาจจะอยากรู้ความในใจของเขาหรืออยากรู้ความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะ วันนี้เรามาดูกันกับเรื่องราวของคนที่เงียบหายไปนะ โอเค ไพ่อยากจะบอกอะไรกับใคร ขอเช็คพลังงานของเพื่อนๆนะคะ ที่มาดูคลิปคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคำตอบสำหรับคุณเป๊ะๆไหมนะ ถ้ามันไม่เป๊ะๆก็ฟังเอาขำฟังเอาสนุกนะคะ แต่ถ้าใครบางคนคิดซีเรียสอยากจะได้ guideline ให้กับชีวิต อยากจะได้คำตอบให้กับชีวิตอธิษฐานดีๆนะคะ เปิดใจจูนพลังงานให้ติดกับซิสนะ และคลิปนี้อาจจะมีคำตอบให้กับคุณนะคะ โอเคไพ่อยากพูดกับใคร โอ้โห ตอนนี้คุณคร่ำเคร่งทำงานนะคะ ทำงานบากบั่น ขออีกใบหนึ่ง พลังงานของคุณตอนนี้นะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณน่าจะอยู่ในภาวะของคนที่ทุ่มเทให้กับการทำมาหากินกับการงานกับการเงินของตัวเองนะคะ ในเวลานี้นะ ลุยสู้ สู้เว้ย อารมณ์นั้นนะ <laughs> แล้วไพ่สองใบนี้ออกมาให้ซิสรู้ว่า คุณ คุณเป็นห่วงเป็นใย สิ่งที่ผ่านพ้นไปนะคะ มันเหมือนกับว่า คุณ เป็นห่วง สิ่งที่เกิดขึ้นหรือความเป็นไปในชีวิตของคนที่คุณรักคนที่คุณผูกพันนะคะ เนี่ยมันเหมือนเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัว และเป็นความรักเป็นความห่วงใย แต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ก็เหมือนเป็นอดีตของคุณหรือเป็นสิ่งที่ผ่านพ้นไป คุณอาจจะห่างเหินกับคนที่คุณ คิดถึงหรือคุณถามถึงอยู่ในเวลานี้ และดูเหมือนกับชีวิตเขาตอนนี้ก็มีปัญหาอยู่รอบด้าน หรือตัวคุณเองก็ติดปัญหาอยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะ แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ยังพอจะมีความสุขมีชีวิตที่ดีมีสังคมที่ดีนะคะ ที่คอย support กำลังใจ แล้วก็คอย support ชีวิตของคุณอยู่ในเวลานี้ สรุปพลังงานของเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ ที่ไพ่อยากจะพูดถึงก็คือ คุณกำลังตั้งใจทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ ในเรื่องของการพัฒนาชีวิตในเรื่องของการทำมาหากินนะ หน้าที่การงานการเรียนการศึกษาได้หมด และคุณมีความหลัง มีความคิดถึง มีความห่วงหาอาทรใครบางคนที่อยู่ในอดีตของคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นครอบครัว อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ก็ได้นะคะ คนที่อยู่ใน เหมือนกับมีปัญหา มี มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิตที่ทำให้เขาไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วพลังงานของคุณไปได้ดี คุณมีบริวารแวดล้อมดีนะคะ ก็มีความสุขตามอัตภาพประมาณนั้นนะคะสำหรับเพื่อนที่มาดูคลิปในวันนี้นะคะไพ่อยากจะพูดกับคนกลุ่มนี้นะ ทีนี้ในคนกลุ่มนี้เพื่อนกลุ่มนี้นะคะ ถ้าพลังงานตรงกันเป๊ะๆเนี่ยนะคะ ไปดูซิ คนที่เงียบหายไปที่คุณอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง ไพ่จะบอกอะไรได้บ้าง ตอนนี้คนที่เงียบหายไป คนที่อยู่ในใจคุณนะคะ คนที่อ่านไลน์แล้วไม่ตอบ <laughs> มีน้องถามมานะคะ เอาเลยเอามาทำคลิปให้ คนที่เงียบไป คนที่อ่านไลน์แล้วไม่ตอบ คนที่เลิกลากันไปนะ ไม่ได้ยินข่าวคราวของเขานานแล้ว ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ย โอ้โอ เตรียมผ้าขาวม้า เตรียมผ้าเช็ดหน้า <laughs> เตรียมซับน้ำตา โอ้ยซิส ทำไมทำกันอย่างนี้ ปิดคลิปไปเลยดีกว่า ใจเย็นๆ ดูเอาขำๆก็ได้นะคะ อ่ะ ถ้าใครจิตใจเข้มแข็งพอ ลุยกันต่อค่ะ ฟังดูนะ เผื่อจะช่วยปลดล็อกคุณได้ เผื่อจะช่วย guideline คุณได้ ซิสก็ยังไม่รู้นะว่าไพ่ออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูกัน หนึ่งไม้ออกมา อัศวินไม้ออกมา The Lovers ออกมา แล้วก็ห้าเหรียญ และใบนี้คือห้าไม้ โอเค คนของคุณนะ คนที่เงียบหายไปตอนนี้ไม่ได้มีความสุขสักเท่าไหร่นะคะ เขาไปตามทางของเขา เขาไปตามหาหัวใจของเขา หรือเขาไปมีความรักครั้งใหม่ คนที่เขาสนใจ คนที่เขาถูกใจ ต้องขอพูดตรงๆแบบนั้นนะ ไพ่สามใบนี้มันออกมาบอกซิสได้แบบนี้นะคะ ก็คือว่าเขาเจอรักใหม่ก็คือเจอคนที่เขาสนใจใหม่ หรือเขาไปมีแฟนใหม่ ไปมีความรักใหม่ที่เขาไล่ตามนะ ไล่ตามอยู่ แล้วก็พยายามจะเอาชนะ พยายามจะบากบั่น พยายามจะได้มาครอบครอง เขาบอกว่าเขาอาจจะสามารถได้ความรักนั้นมาครอบครองแล้ว หรือไปเป็นแฟนกับใครคนใหม่ไปแล้ว หรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในเวลานี้ แต่ความรักของเขาไม่ค่อยแฮปปี้นะ ห้าเหรียญห้าไม้ออกมา มีเรื่องของความทุกข์ยากลำบากหลายๆอย่าง มีเรื่องของการต่อสู้ดิ้นรนเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไปกันไม่ค่อยราบรื่นนะ แต่เขาก็เลือกที่จะพยายามปรับปรุงหรือทำให้ชีวิตรักของเขาเนี่ยเป็นไปอย่างที่ใจเขาปรารถนาและก็ต้องการนะคะ ไพ่ The Lovers ออกมา แล้วก็เห็นอัศวินดาบ มันเป็น เอ้ย ขอโทษ อัศวินไม้ มันเป็นภาวะของความพยายาม แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้สมบูรณ์แบบหรือทำให้ประสบความสำเร็จในรักครั้งนี้นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่ค่อยสู้จะดีสักเท่าไหร่ ก็คือเป็นทุกข์อยู่นั่นเองนะ โอเค ซิสไม่ขยี้ เดี๋ยวพวกคุณจะดีใจเกินไปนะคะ ทีนี้ไปดูว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่กับเรื่องของคุณนะ เขาคิดเขารู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณอยู่ในเวลานี้ ว้าว Wheel of Fortune The Moon อัศวินดาบ เมื่อกี้เป็นอัศวินไม้ ตอนนี้เป็นอัศวินดาบนะ เมื่อถามถึงคุณ แปดถ้วย จำใจจากเจ้ามา <laughs> อันนี้ซิสเล่นละครแหละ โอ้ สองดาบ เขาคิดยังไงเกี่ยวกับคุณ เขารู้สึกนึก นึกคิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณ เออ เขารู้สึกแต่ว่าคุณเนี่ย มี มีอิทธิพลกับชีวิตจิตใจของเขาไม่น้อยนะคะ คุณทำให้เขารู้สึกหวั่นไหว คุณทำให้เขารู้สึกเป็นทุกข์ได้ คุณทำให้เขารู้สึกว่า มันมีความ หม่นหมองอยู่ในใจ มันมีความหวาดกลัวอยู่ในใจ มันมีความหวาดหวั่นอยู่ในใจ แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่า ชะตาอนาคตระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะคะ เขารู้สึกว่า เอ่อ ความสัมพันธ์เนี้ยออกแนวแบบ ต้องดุ <laughs> ต้องดุ หรือคุณไปดุเขาอะไรอย่างนี้นะคะ เกิดความรู้สึกว่าหวาดกลัวแล้วต้องสู้ ต้องไฟท์ ต้องพยายามเอาชนะ เพื่อที่จะกลบเกลื่อนความ ความอะไรในใจของเขา ความไม่เสถียร ความอ่อนแอ หรือความ เอ่อ รู้สึกไม่มั่นคงในจิตใจของเขานะคะ เขาเอาความ ก้าวร้าว เอาความ แข็งแข็ง หรือสร้างกำแพงนะคะ ที่จะทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อ่อนแอ เขาไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับความรัก หรือไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับความคิดของตัวเองที่มีต่อคุณนะคะ มันเลยเหมือนกับว่าเขาเลือกที่จะจากคุณไป และตอนนี้เขาเองก็รู้สึกว้าเหว่หวัดหวั่นใจนะ กับสิ่งที่เขาตัดสินใจทำลงไปนะ มันมีความเหงา มันมีความ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้า และเขาเองก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับคุณดีนะคะ มันเป็นภาวะความสับสนนะ ที่อยู่ในใจ อยู่ในความคิดของเขาว่า การที่เขาละทิ้งความสัมพันธ์นี้ไป หรือเขาเงียบไป หรือเขาหายไปเนี่ย เขาทำถูกต้องกับคุณไหมนะคะ มันเกิดภาวะความลังเลใจ ฉุกคิดขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะ แล้วมันก็ทำให้เขารู้สึกเศร้า รู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นเขาเหมือนกับยอมจำนนกับชะตาชีวิตนะคะว่า อ่ะ ก็คงต้องปล่อยให้มันเป็นไป เพราะมันเกิดขึ้นแล้วอะไรทำนองนั้นนะคะ ที่ไปดูกันต่อ เขาคิดถึงเราไหม <laughs> คำถามนี้ก็น่าจะอยากรู้กันนะคะ เขาคิดถึงเราไหม คนที่เงียบหายไป คนที่อ่านไลน์แล้วไม่ตอบ คนที่ทิ้งเราไป มาถามถึงเขาทำไมเนี่ย อ่าซิสเล่นละครอีกแล้วนะคะ <laughs> อย่าซีเรียสนะคะ อย่าให้คุณเบิกบาน ทำมาให้ entertain นะคะ บนดราม่าเล็กๆ กรุบกริบ เขาคิดถึงคุณไหม อือหือ ใครเตรียมผ้าขาวม้ามาตะกี้นะคะ เอาผ้าขาวม้ามัดๆแล้วก็กัดไว้นะคะ เหมือนคนจะคลอดลูกในสมัยก่อนที่เราเห็นในหนังนะ อ้าย อะไรอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูกัน อือหือ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณค่ะนะ แล้วเขาก็เจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนคนอกหัก เหมือนคนผิดหวัง เหมือนคนพลาดรักนะ King of Cups ออกมาพร้อมกับสาม ดาบ เมื่อกี้ความคิดจิตใจของเขาเนี่ยมันสับสน แต่ถ้าถามถึงอารมณ์ความรู้สึกความคิดถึงของเขาเนี่ยนะ มีอยู่เต็มล้นนะคะ อยากวนกลับมา อยากกลับมานะ และคุณก็เขาไม่ได้ move on จากคุณได้เต็มๆนะคะ เขายังย้ำคิดย้ำทำ ยังวนเวียนคิดถึงคุณ แล้วก็ยัง move on จากคุณไม่ได้ เขายังอยู่ในภาวะของคนที่อกหักนะคะ ต่อให้เขาไปมีรักใหม่ มีแฟนใหม่ มีคนใหม่ไปไล่ตามคนใหม่ แต่จิตใจของเขายังมีคุณอยู่ในนั้นเสมอ แล้วมันก็เหมือนเข็มเสียดแทง เหมือนสามดาบชึกชึกชึกนะคะ อะไรทำนองนี้ที่ยังทำให้เขาต้อง carry on ความรู้สึกที่มีต่อคุณต่อไปนะมันมีสามถ้วย มันมีเจ็ดไม้ มันเป็นภาวะของคนที่ พยายามปกป้องตัวเองนะ เหมือนฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด ฉันทำไปเพราะมันจำเป็นอะไรอย่างนี้ หรือไม่ไม่ ฉันไม่ได้รักนางเท่าไหร่ ฉันไม่ได้รักนางนายผู้นั้นเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าจิตใจมันหวั่นไหวนะ และตอนนี้เนี่ยเขาเองก็เหมือนกับ คิดถึงความสัมพันธ์ดีๆที่มีกับคุณนะคะ เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ เป็นความเป็นเพื่อน เป็นความไว้วางใจ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาอ่อนแอเกินกว่าที่จะกล้าเปิดใจเปิดตัวเองให้คุณได้รู้จักว่าเขาคิดถึง เขารู้สึกแย่ เขารู้สึกผิด เขารู้สึกเจ็บปวด เขาไม่กล้าบอกคุณนะคะ มันเสียฟอร์ม แล้วมันก็เหมือนกับว่ายิ่งบอก หรือยิ่งเปิดเผยให้คุณรู้เนี่ย เขายิ่งเจ็บนะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างคุณกับเขาว่า ถ้ามีการพูดความจริงเกิดขึ้น เขาอาจจะกลัวถูกปฏิเสธจากคุณ หรือกลัวทะเลาะกันอีก หรือเป็นภาวะใดๆที่ทำให้เขารู้สึกผิดหวังกับความสัมพันธ์นั้นก็เป็นไปได้นะคะ มันเลยเกิดความรู้สึกเหล่านี้ทั้งรัก ทั้งเจ็บ แล้วก็ทั้งอยากกลับมาหา อยากจะกลับมาเป็นเพื่อนกับเรา ยังคิดถึงความสัมพันธ์ดีๆกับเราแต่ไม่กล้าบอกหรอกนะ อะไรทำนองนั้นนะคะ โอเค เอาอะไรต่อดีคะคำถามถัดไป <laughs> เขาจะกลับมาไหมแล้วกันนะ โอเค เขาจะกลับมาคุยกับเราไหม เขาจะกลับมาหาเราไหม เขาจะกลับมาสู่ความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งไหมนะคะ คนที่เงียบไป เจ็ดดาบ The Fool สี่ดาบ เก้าไม้ จะกลับมาไหมจ๊ะ The Sun ปิดด้วย The Sun มีความหวังอยู่ในตัว ใครที่ปิดคลิปไปตะกี้เสียดายจัง <laughs> ฟังไม่จบนะจ๊ะ อ่ะ เจ็ดดาบออกมา The Fool ออกมา ซิสมีความรู้สึกว่าตอนนี้เขาเกิดภาวะความสับสนในหัวใจ แล้วก็สิ่งที่รู้สึกสิ่งที่คิดสิ่งที่แสดงออกเนี่ยมักจะไม่ตรงกับใจ เขาเหมือนคนที่อยากจะไปลองเล่นอะไรที่มันดูท้าทายกับชีวิตของเขาก่อนในเวลานี้นะคะ เหมือนกับขอลุยไปก่อน ขอทำอะไรที่ตัวเองสะใจ ขอทำอะไรที่ตัวเองแบบแฮปปี้มีความสุขนะคะ เหมือนกับเด็กอะ The Fool ออกมานะคะ ขอลองดูก่อน แล้วก็ไอความรู้สึกจริงๆ หรือความคิดความซีเรียสที่มันอยู่ในใจในชีวิตของเขา ในเรื่องของความสัมพันธ์เกี่ยวกับคุณเนี่ยนะ เขาคิดมากนะคะ เขาคิดมากแล้วเขาก็เหนื่อย เขาคิดเรื่องราวของคุณอยู่นะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดี กับความสัมพันธ์นี้ กับความรู้สึกแบบนี้ กับอาการนี้นะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณกับเขายังไม่จบกันแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะ ที่เงียบหายไปอาจจะเป็นลักษณะของการอยากไปลองอะไรใหม่ๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีปัญหา หรือก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไง แล้วก็เจอ choice ใหม่ๆเข้ามาเลยอยากรู้อยากลองอยากไปลองคบดูนะคะ กรณีว่าเขาจะ return กลับมาไหม ไพ่ The Sun ออกมาแบบนี้นะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้ง แล้วก็ได้สานสัมพันธ์ในลักษณะอะอย่างน้อยเป็นเพื่อนก็ยังดี ยังเข้าอกเข้าใจกันได้ ยังให้อภัยกันได้ ยังกลับมาคุยกันได้ เริ่มต้นกันได้โดยที่แบบไม่ถึงขั้นคนเกลียดกันมองหน้ากันไม่ติดนะคะ ซิสว่าเขายังจะกลับวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณอยู่ เพียงแต่ว่าแต่ละเคสแต่ละกรณีอาจจะกลับมาในสถานะที่แตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่แต่ว่าโดยรวมแล้วพวกคุณจะ มีความสุขนะ แฮปปี้กับการกลับมากับการได้คุยกันนะคะ หรือถ้าเขาไม่กลับมาจริงๆ เงียบไปเลยเนี่ยชีวิตคุณก็แฮปปี้ยังไงมันก็เป็น The Sun นะคะ ปิด ปิดดีอะยังไงก็ดี <laughs> โอเคนะ มีทั้งกรณีที่กลับมาแล้วดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์ดีขึ้น แต่ถ้าไพ่ตรงนี้ไม่ได้บอกว่ามันจบแบบเบ็ดเสร็จนะคะ คุณกับเขายังเหมือนมีความหวังกันอยู่ไพ่ ข้อเมื่อกี้ออกมาก็มี อืม The Wheel of Fortune นะคะ คุณยังมีเหมือนกับ ยังมีอะไรในอนาคตที่ ไพ่ยังไม่เฉลยหรือดวงของคุณยังไม่ได้เปิดออกมากับคนคนนี้กับคนที่คุณถามถึงนะคะ และปิดด้วย The Sun ตรงนี้ซิขอให้เครดิตไปในทางดีนะคะ มีโอกาสกลับมาถ้าใจของคุณอยากให้เขากลับมา และมาปรับความเข้าใจกันมาปรับความสัมพันธ์ที่มีต่อกัน และตัวเราเองก็ต้องปรับด้วยอะไรอย่างนั้นนะคะ โอเค ทีนี้ไปดูเขาอยากบอกอะไรเราในค่ำคืนนี้ในวันนี้นะ เขาอยากจะบอกอะไรกับเราถ้าเขาบอกเราได้นะคะ ฉันมีความสุขกับเวลาของเรา ให้เวลากับเรื่องนี้เพราะเวลาจะบอกทุกสิ่งที่เธออยากรู้ ทำไมเงียบไป <laughs> ข้างกายฉันนั้นมีเขาแต่เรานั้นรักกัน อ๋อเหรอ ก็เลยต้องเงียบไปใช่ไหม ดีฟังจับได้เหรอจ๊ะ ไม่ดีเลยนะ ฉันอยากเรียกเธอว่าที่รัก ก็เรียกสิจ๊ะ ถ้ามันไม่ซ้ำซ้อน <laughs> สร้อยอีกแล้ว คงอีกไม่นาน อ่ะซิสเปิดให้สิบใบนะคะ มีปัจจัยอีกหลายอย่างที่ทำให้ฉันลำบากใจนะคะ ฉันคุ้นเคยกับเธอตั้งแต่แรกเจอ อยากให้เราเข้าใจกันมากกว่านี้ ฉันมีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงเธอ เขายังคิดถึงเราอยู่นะคะ ดีใจด้วย อ่ะ ใบสุดท้ายนะคะ โถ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  ฉันพอใจเพียงแค่ได้รักเธอ นั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดกับคุณในค่ำคืนนี้ในวันนี้ในคลิปคลิปนี้นะคะ และคลิปนี้เป็น timeless นะ คุณจะมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝาก Fairy Sister ไว้ในอ้อมใจของคุณด้วย ช่วยบอกต่อกระจายต่อบอกเพื่อนๆคุณด้วยว่ามาเล่นไพ่ทำนายความรักกันค่ะ กับ Fairy Sister สถานีหัวใจนะคะ แชร์เพื่อนๆ บอกต่อเพื่อนๆ และอย่าลืม subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ซิสไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย